อ่าสำหรับคลิปนี้ยาวครับพี่น้องยาวครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับ มาฟังการบรรเลงพิณอีสานครับบ้านเฮาครับ ยางเลยครับยางเลยครับ ไปเลยครับไปเลย อืม ปกติแล้วมีอันมีแบบไปงานไปหยังสิบ่ครับ มีแต่ไปเปิดหมวกอย่างเดียวเนาะ โอ้บ่มีกะได้เรารับสอนลูกศิษย์ลูกหาสิบ่ บ่ได้รับคือกัน โอ้นี่ครับ เพราะว่าลายพิณเล่าแน่นอนมากครับ คือ คือมวลนะครับผมคือมัน มันบ่มีการสะดุดคอร์ดเนาะ ถือว่าโอเคเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่มักลายพิณนะครับผม ลายพิณลายแคนนี่ผมมักมากๆยาวพี่น้องยาวครับผม โอ้ทางพูดมันกับม่วนน้ำบุญ <laughs>